จังหวัดหนองคายจัดพิธีพระราชทานพระพลังแผ่นดิน จังหวัดหนองคายจัดพิธีพระราชทานพระพลังแผ่นดิน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ผู้ที่ได้รับพระราชทานในการปฏิบัติหน้าที่ วันที่ 12 พฤษภาคม 2565 ณ ห้องโถงชั้น 1 ศาลากลางจังหวัดหนองคาย นายมนสิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานพิธีรับพระราชทาน พระพลังแผ่นดิน เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โดยจังหวัดหนองคาย จัดพิธีรับพระราชทาน พระพลังแผ่นดิน ให้แก่รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ปลัดจังหวัดหนองคาย และนายอำเภอทั้ง 9 อำเภอในจังหวัดหนองคาย ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สำนักพระราชวัง จัดพิธีพระราชทาน พระพลังแผ่นดิน ให้แก่ปลัดกระทรวงมหาดไทย ผู้แทนส่วนราชการและหน่วยงานต่างๆ เมื่อวันที่ 19 เมษายน 2565 เพื่อนำไปจัดพิธีรับพระราชทาน พระพลังแผ่นดิน ให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศ และให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัด เชิญไปจัดพิธีรับพระราชทาน ให้แก่รองผู้ว่าราชการจังหวัด ปลัดจังหวัด และนายอำเภอในพื้นที่ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ผู้ที่ได้รับพระราชทานในการปฏิบัติหน้าที่ จุมพลสายแววข่าว Suparb Nophakao ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน
เตรียมเรียนเจอและอำเภอ